เมืองขนมปังขิงส่องแสงไฟสีเหลืองอันอบอุ่น ดอกไม้กระดาษสีขาวโปรยลงมาราวกับหิมะ ผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกันที่ลานกว้าง เพื่อสัมผัสบรรยากาศคริสต์มาส บ้านขนมปังขิงดีไซน์น่ารักถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ มีรถไฟเล็กวิ่งวนอยู่รอบๆ ให้ความรู้สึกอบอุ่นยิ่งนัก ประชาชนให้สัมภาษณ์ว่าสวยมากๆ รู้สึกเหมือนกับไม่เพียงทำให้ทั้งโบสถ์สว่างขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นการจุดแสงไฟในใจของทุกคนด้วย ไม่เคยเห็นงานแสงไฟที่ยิ่งใหญ่แบบนี้มาก่อน และนี่ยังเป็นบ้านขนมปังขิงช่างพิเศษมากๆ โบสถ์เหอผิงที่ผิงตงได้เชิญชวนสมาชิกและประชาชนทั่วไป มาร่วมกันสร้างเมืองขนมปังขิงที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวัน โดยมีบ้านขนมปังขิงทั้งหมด เจ็ดสิบห้า หลัง เปิดไฟส่องสว่างตั้งแต่คืนวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน และจะจัดแสดงต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม โดยบ้านขนมปังขิงในปีนี้มีการจำลองสถานที่สำคัญที่มีชื่อเสียงหลายแห่งในเมืองผิงตง เช่นหมู่บ้านวิกตอรี่สตาร์ ประภาคารเอ๋อหลวนปี่เป็นต้น ที่ถูกย่อส่วนกลายเป็นโลกจำลองขนาดจิ๋วมหัศจรรย์หวังชิงหลง
从儿童到中壮成
บาทหลวงจากโบสถ์ผิงตงเหอผิงกล่าวว่า
每一个人发挥他们的巧思。
ตั้งแต่เด็กไปจนถึงวัยกลางคนทุกคนได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองออกมา ก่อนงานเริ่มเด็กและผู้ใหญ่ต่างกลายเป็นสถาปนิก ใช้คุกกี้และลูกกวาดหลากสี เนรมิตเมืองขนมปังขิงที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวัน กิจกรรมนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ แปด แล้ว ในแต่ละปีสามารถดึงดูดผู้คนมากมายเข้าร่วม บ้านขนมปังขิงที่โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่ง ดั่งเมืองคริสต์มาสที่ถูกปกคลุมด้วยหิมะ ทำให้ผู้คนรู้สึกราวกับหลุดเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆในยุโรปทันที เจนรีตันตารา ทีมข่าว Rti Thai ภาคภาษาไทยรายงาน